อยู่ตรงหน้าว่า พี่ชัยเชิญเฮียชัยป่ะ โอ้ พ่อก่อน เฮียชัยอายุปูนนี้นะครับจะ50แล้วเมียเพิ่งท้อง อย่าอ้อมไกลเฮีย พระเอกประจำของเรา
ครับ
นักเรียนไม่ได้เป็นนะครับไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับโรงเรียน เป็นช่างกลึง แล้วก็ต้องวิ่งมอเตอร์ไซค์เนี่ยขับรถไปคลองถมตลอดโรงงานเขาอยู่สุขสวัสดิ์ แต่บังเอิญเห็นโรงเรียน คงอาจจะปวดท้องปวดอะไรพี่ครับผมขอเข้าน้ำหน่อย จากวันนั้นถึงวันนี้มันก็สิงสถิตอยู่เนี่ยครับไม่ได้ไปไหนเลยเอ้าเฮีย
ไม่โกหก
ของเฮียอยู่ไหน เฮ้ยเอาแล้วเอาแล้ว
เดี๋ยว
อาทิ
คือผมมีของขวัญนะฮะแต่ของขวัญของผมไม่ได้อยู่ในกล่อง ผมก็เลยต้องไปหากล่องอันนี้คือกล่องของขวัญ
กล่องมีมูลค่าเปล่า
ไม่มีอันนี้ขอยืมขอเข้ามา
ขอเข้ามา
ไม่มีมูลค่าบาทไม่มี
เฮ้ย เขาอยู่วงการนี้เขารู้
ไม่มี ผมขอแฟนผมมาแฟนผมขายของ
มูลค่าได้ทุกอย่างต้องมีมูลค่า
ไม่เอ้ย หักก็เสื่อมหักก็เสื่อมไม่มีเดี๋ยวดูของขวัญก่อน
ไม่ต้องอะไก่ย่างถูก ดูก่อนมันไม่ยอมนะครับ เขาวิศวะเหมือนกันคนนี้ประกอบไปด้วย
ของขวัญ
ของขวัญโอ้ อะไรเนี่ยกะปิ กะปิแก่
เดี๋ยวใช้หุบคัตเตอร์ก่อน
9 บาทจริง ฮาลาลด้วยครับคุณยาย ฮาลาลด้วยตากุ้งไทยผลิตจากเชยสดสะอาดหอมอร่อยมีธาตุไอโอดีนธรรมชาติน้ำหนัก 90 กรัมราคา9 บาท แล้วอะไรอีกอะ แล้วอะไรมันเยอะแยะเนี่ย
อันนี้ของแจก
อ๋อเอามาแจก
ด้วยไม่มีที่หมดทีเดียว
ด็อกเตอร์พี่ด้านฟิสิกส์ของเราพ่อโก้ได้กะปิ9 บาท หนูไม่เกี่ยวหนูไม่ได้เอาพ่อมันงง อ้าว แจกอ่ะเดี๋ยวเฮียหลบข้างๆก่อน อ่ะเฮียตาเฮียจับ เอ้ยดูบรรดาแม่ๆนี่เขาเคืองนะ ไหนทำอ่ะมึงทำนี่มึงแก้มาก่อนดิ อะไรเนี่ย สายรัดหรือสายวัด มึงก็มึงคนอื่นนี่มึงต้องมาเอวกูหรอก
ก็แจกทุกคนนะครับทำไม
เพื่ออะไร เพื่ออะไร
น้ำหนักผมลดผมลดไปเยอะ
เอ้
ผมก็เลยรู้สึกว่าภูมิใจก็อยากให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรงเหมือนผม
ย อ๋อ สายวัด
รอบเอว
สุขภาพ
แต่ว่าสุขภาพ
นี่คือสายวัดสุขภาพ
จริงๆวันนั้นไปกับคุณแหลมไปขี่จักรยานไปศรีราชากันแล้วเห็นแกนั่งแล้วทุเรศมาก คือแบบมันไม่ได้อะ
นี่กูเป็นครูบาอาจารย์ครับ กูพูดต่อหน้าอย่างนี้ไม่ได้
ใช้ไม่ได้มากผมก็เลย
เอาวัดไม่มีเราลดแล้ว
ไม่ รถที่ไหนเราหุ่น
เป็นครูบาสวัสดีครับพ่อ
เท่าไหร่เนี่ย
เอาของจับฉลากก่อนกุ้งหอยปูปลาไว้ที่หลัง
45
โอ้ โอ้ย45
38 3 3 8 37เอาแล้วกันนะ
ไม่นี่ยังหลวมอยู่เลยชาย
แน่นๆเหรอ
36 36
โอเคอ่ะ
แจกทุกคนนะครับใครได้ก็แจก
มันเป็นสิ่งที่ นี่กูจะบอกมึงว่าไอ้ชัย มึงถือไปนะแล้วมึงไปให้ดูที่มีใครจะรับไหมเอาไหมลูก
ไม่เอา
หน้าซีดหน้าซีด หน้าซีด
แล้วผมจะบอกว่าผมแจกไปทั้งซอยแม่งก็ไม่มีใครเอา
มึงคิดได้ไงมึงคิดได้ไงชัย ใครเขาโลกนี้ใครเอาสายวัดมาให้เป็นของขวัญกัน มึง เร็วมากเลย ใครเอาลูก เออ ไม่ใช่ อ่ะใครอยากให้เฮียชัยเต้นไก่ย่างถูกเผาไก่ย่างถูกเผา อาชัยมาจับมาชัยน้องโบนัสมาลูกน้องโบนัส ของขวัญให้เฮียชัย
เอาผมไม่ได้ด้วย
เต้นไก่ย่าง10 รอบเลยเธอเอาไปก็ได้ไม่อยากเห็นเต้นไก่ย่าง10 รอบ
นะเสียวเสียวเสียวฝึกไว้ใคร
โอ๊ย
คุณจะคาดคั้นเอาไว้ให้ได้
มา
อาโบนัสอาโบนัส
ครับ
เฮียชัยมอบให้เฮียชัยแกะครับ อ้าวลดราคาเลยครับว่าเฮียชัย ใส่แกะ เฮ้ยเป็นไปได้เป็นไปได้
ได้เหรอ9 บาท
เพราะว่ากูแหลมเห็นลามันขึ้น
เนี่ยเขามีใบเสร็จเขามีใบเสร็จ
โอ้โห นี่เขาการันตี
มีใบเซอร์มาเลยรับรอง
กูแหลม นี่ช่วยกรุณา9 บาท มีไรบาทอย่าใส่เลยใส่เลยใส่เสร็จแล้ว โอ้ยนี่เด็กเกี้ยใหญ่เลย ทุเรศมากเลย ไอ้วิศวะเนี่ย คุณแหลมมันเป็นเพื่อนกับพ่อมันนะเนี่ย มันเนี่ย ลุ้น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 เมื่อกี้เราใครไก่ย่างถูกเผาไปกี่คนแล้วครับ อ่าน
สองคน
โอ้
แล้วก็อะไร
ของใครอ่ะ
ของคุณแหลม
โอ้ยได้ไข่ต้มได้ไข่ต้ม
โอ้โหคุณแหลมโชคดีมากครับ นะปี2555อ้าว
ไข่ต้ม ได้ไข่ต้ม
อะไรอ่ะ ไม่อ่ะ9 บาทแล้วคุณแหลมเล่าแล้วไง
ตอนนี้ถึง9 บาทที่ไหน
หยุดก่อน ใครคุณแหลมเล่ายัง เล่าแล้วแล้วมันเท่าไหร่ครับ
อันเดอร์
9 บาทเอาไป
ตอนนี้น้ำไม่ท่วมแล้ว
สอนซอสแม็กกี้ให้
ตอนนี้น้ำไม่ท่วมแล้ว
เผอิญคุณครูก็ตั้งใจมากก็เลยเขียนรูปที่เคยสอนคุณพ่อคุณแม่พี่โตๆเป็นรูปไข่ นะครับที่แขวนอยู่ตรงนี้ ให้น้องโบนัสไปด้วยอันนี้
เกิน9 บาท
เกิน9 บาทแน่นอน
9 บาทเกิน
เฮ้ยมันไม่ต่างกับสายวัดของเฮียชัยหรอกมันเหมือนกัน
เกิน
ถือดีๆลูกหันไป
อ่านมาทางนี้ลูก
จอยบอกคุณ
ไอ้เปียกนั่นเลยที่อยู่ข้างหน้าเนี่ย
มันเป็นของเราเป็นชิ้นเดียว เปียก
อ่านให้ฟังดีกว่าเพราะว่ามันเป็นบันทึก
หัวใคร หัตีหัวตัวเองที่บ้าน
น้ำท่วมครั้งนี้นะครับสอนให้คุณแอมรู้ว่า เราต้องเรียนรู้ที่จะอยู่ความจริงและได้รู้คุณค่าและสิ่งนั้นยามเมื่อมันขาดแคลน ในไข่ต้มฟองนี้เด็กๆเวลาที่มัน เราไม่มีอะไรกินจำนิทานที่คุณแหลมเล่าเรื่อง ข้าวคลุกน้ำปลาได้ไหมลูกข้าวคลุกน้ำปลา จำได้ไหมครับ ข้าวคลุกน้ำปลาอร่อยมาก คนที่มันไม่เคยกินข้าวคลุกน้ำปลาก็จะบอกว่ากินไม่ได้ลูก แต่คนที่เขาเคยกินเนี่ยเขาจะรู้คุณค่าของมัน แล้วเขาจะรู้ว่าแม้กระทั่งข้าวที่มันคลุกน้ำปลาเนี่ยมันก็มีคุณค่ามันอร่อยมากนะครับยามเมื่อเรา เหมือนไข่ต้มฟองนี้เหมือนกันนะก็ให้โบนัสเป็นเด็กดีตั้งใจเรียนแล้วก็มีน้ำใจนะครับ โชคดีมาก ให้คุณพ่อเหรออ้าวตามคุณแหลมจับ อ่ะ เอาสายวัดไปแล้วใช่ไหมเดี๋ยวใครมาจะสายวัดไปด้วยนะ
ไม่เอา
คิดได้ไงเนี่ย
ไม่เอา
คุณแม่ต้องเอานะ เขาตั้งใจมากเลย เฟิร์สครับเฟิร์ส ของขวัญเฟิร์สคุณพ่อบอกเปล่าว่าราคาเท่าไหร่ ดูเฟิร์ส
ไม่หวังกบ กบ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 
เราต้อง พ่อแม่อยู่ไหนเนี่ยเอาพ่อยืนอยู่นอก จะรีบกลับใช่ไหม มันคืออะไรครับ โหแล้วเฟิร์สรู้ไหมเป็นสิ่งที่คุณแหลมอยากได้มากเลย
คุณแหลมสะสมกบใจลุงใช่
9นะ
ใจอ้าปาก ทำไมคุณแหลมถึงอยากได้
9 บาทได้นะคะ
เพราะว่า
ด้วยแล้วก็
เฟิร์สไก่ย่างแล้ว
เฟิร์ส
ไก่ย่างเลย
เผาไก่ย่างถูกเผา เราเหยียบ มันจะถูกไม้เสียบ เสียบตูดซ้ายเสียบตูดขวาร้อนจริงๆร้อนจริงๆร้อนจริงๆโอ้ อันนี้
ร้อนร้อนได้แล้วค่ะ
แตงโม
พี่บอกตุ๊กตามา
พี่บอกเขาทำไมแล้ว
แตงโมแตงโม มันสนุกตรงนี้เห็นไหม
พ่ออย่าบอก อายุมาแล้ว
ข้างในคืออะไร ตุ๊กตา
ตุ๊กตาตุ๊กตาตุ๊กตา ตุ๊กตาปุกกี้รู้เลยมีกลิ่นด้วย ตุ๊กตาปุกกี้
เกินแน่นอน
แม่ม่อนแม่ม่อนอยู่เปล่า
แม่ม่อน
คุณแม่
คุณแม่
แน่นอน
อยู่ไหน
เท่าไหร่ครับ เท่าไหร่ลูก โอ้โห ลูกเสียร้านทอง คนแข้งไม่ลูก ต้องเต้นสวยๆเลยเอ้า ไก่ย่างถูกเผา ไก่ย่างถูกเผา ถูกไม่เสียบเอ้า ถูกไม่เสียบเอ้า ร้อนร้อนเอ้าเสียบถูกเผา ร้อนจริงๆร้อนจริงๆร้อนจริงๆเอ้า มาสิลูก
ยี่ต่อให้ออกอ่ะ 99
ดัง
ธัญญา
ธัญญา ธัญญาอยู่ไหนคะ
ธัญญามาลูก ของขวัญธัญญาอยู่ไหนระวังเตาร้อนเตามันร้อน
ธัญญาอยู่ฝั่งนู้น
น้อยจริงๆอ่ะของขวัญอ่ะ10 บาท
นี่นะ เอาไปเล่นแบบนี้นี้ใช่ไหม ใช่ไหมครับราคาเท่าไหร่ครับ
ไม่ได้เจอ
ไม่รู้ราคานี้ต้องเต้นนะ
ไม่ใช่
อธิบายอีกทีนึง
ราคา10 บาท
ราคา10 บาท
ให้ดูเฉลย 1 นาทีแล้วก็เยอะเกินจะได้เอาหวาน
เข้าใจไหมครับ เฮ้ยคุณว่าฟังทำไมอ่ะเอาไปลูกป่าปกมืออัตราธัญญา
อย่าหวังว่าได้ของตัวเองนะ
เปิด
ไม่มีใจอยู่
เดี๋ยวดูอนุบาลไทยภูมิอ่านหนังสือให้ฟัง
ถอยอ่ะถอยอ่ะ
อ่านว่าแซก แล้วเอ้ ห้องเดียวกันป่ะครับ อยู่คนละห้องแต่ปีเดียว
คนละห้องแต่ชั้นเดียวกัน
แซกมาเสือ
ชั้นหนึ่ง
เสือกับลิงเจอกันไม่ใช่ผี
แต่ว่าแซกกลับไปแล้วนะ
เสือคู่ แซกมอบให้
อย่าคิดแบบ
โอ้น่ารัก
หันหน้ามาหน่อยหันหน้ามาหน่อย
เดี๋ยวจะยกไม่ไหวเฮ้ยเดี๋ยวเราไม่ เขา นี่มันจะกาแฟ
หันหน้ามาหน่อย
แจ็คทำไม9 บาทครับอยู่ไหนครับคุณของขวัญอยู่ไหน อ๋อ
สงสัยอยู่ว่าทำยังไง
เอ้ยทำไงคุณแม่
เอาตามมาจากไหน
เป็นพวงกุญแจทำไง
ไม่แต่เอาตามมาจากไหน ที่เว็บ แล้วก็มา
นี่อย่าเพิ่งบอกของขวัญมองที่นี่ หยิบอันเดียวอันเดียวครับไป
ห้ามเปิด ห้ามเปิดดูหยิบเลย
อ่านว่า เซเว่น นี่มาแล้ว เซ